อ่ะมา เรามาถึงกันแล้วครับ โรงเรียนเอ่อบ้านหนองเสือ โอ้โหจังเอ่ออำเภอ เอ่ออำเภอสารคามจังหวัดเชฉะเชิงเทรา โอ้โหภาพบรรยากาศ เข้าโรงเรียน นี่มีรถตำรวจนำทางหนึ่งคัน โอเค ไปไปไป ไป โอ้โหมากันเยอะมาก เยอะสุดๆนี่ภาพบรรยากาศโรงเรียน
Okay.
อือหือ เกินแปดสิบคันอะ ขอเดาว่าเกิน มาเรามาทำบุญให้จิตใจเบิกบาน นี่ครับพี่ประธานกลุ่มพี่คนนี้ ประธานกลุ่ม ไป ปั๊บปั๊บ จอดรถก่อน มาต่อมาเขาก็พักกินข้าวกันครับก่อนที่จะเริ่มกิจกรรม เอ่อจิตอาสาทาสีโรงเรียน ภาพบรรยากาศ โอ้โห มากันเยอะอยู่เนี่ย ไปเราไปนั่งนู่นดีกว่า เออนั่งนี่ก็ได้ มา
ฝั่งโรงอาหารแล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นนะครับ
ต่อไปลงทะเบียนเข้างาน
แล้วก็ งานก็เดี๋ยวจะมีแต่ละจุดจะมีคณะครูคอยดูแลนะครับ ในแต่ละโซนของหน้างานเนาะเดี๋ยววันนี้ สีเดี๋ยวจะมีจะมีคนผสมให้ เราคือจับแปรงทาอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง จะในแต่ละกลุ่มเนี่ยผมจะแบ่งเป็นกลุ่มละสิบคน นะประมาณห้าสิบคนตอนนี้เราเราน่าจะถึงมาห้าสิบ
ตอนนี้รอแบ่งหน้าที่ทำงานจิตอาสา
น่าจะเกินปะ ครับโอเคถ้าไม่พอไหมไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราค่อย
อ่าเดี๋ยวเรา รอเขาแบ่งงานอะไรเสร็จเรียบร้อย ไปต่อไปเราไปรับอุปกรณ์ มาทาสีครับ
สาวๆถ้าเกิดว่า เป็น ครับเอาฝั่งโรงอาหารใช่ไหมครับ
อ่ะ
ฮะฝั่งโรงอาหารอ๋องั้นก็อ่าสิบชุดอ้นเดินไปเลยครับกำแพงฝั่งโน้นตามตามตามครูไปเลย อ่ามีมีครบมีครบสิบยัง เอาไปเพื่อเลยก็ได้ เดี๋ยวมันฝั่งเหลืออีก
ไป
red line มาอีกนะ
แปลงไม่ต้องใช่ ไหม
red line เอาเอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้ชุดเดียวเราไปชุดเดียวพอ เออเอาแปลงเพิ่มก็ได้ ครับ ยังยังตอนนี้คณะครูชุดนี้ยังไม่มีพี่ ก็เดี๋ยวพี่ต้องฝากฝากดูแลหน่อยได้ไหมหรือยังไง อ่าเดี๋ยวนะชุดชุดนี้มีสิบของเรามีกี่คน
พี่การนุ่นอยู่ของหนู ซ้ำเลย
อธิบายที่พี่งานคืออะไรมั่ง
ก็เดี๋ยวเราแซะก่อน
อ่าแซะ
แซะ มีเกียงมากันยังเกียงอะ เกียงไม่มีสักอันเลยครับ
เอาเอาแป้งปัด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 ดินออกก่อนไหม
เกียงเกียงก่อนแล้วก็
เราแซะสีเก่าแล้วก็ทาสี
เอาไม่เกียงไม่มีเลยเกียงเกียงแค่สองอันเองอะ เกียงก่อน แตะสีก่อนนะครับแรก
เอาเกียงแท้สีก่อนลูก
อ่าแซะ
ขอ
มีสองอันบอก
แต่อย่างนี้เหรอ
เอาแป้งแป้งเอาแป้ง
โอ้
เหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อยไหม
ระหว่างรอสีก็แพ้ไปก่อน
ดูสภาพด้วย
โอ้โห
อ๋อ
มา
ถูกมากอย่างนั้นแหละ
เป็นไงบ้างพี่
ฮะ
สัมภาษณ์พี่ก่อน
เชี่ยมดกัดหูไง
ไงรู้สึกยังไงทำความดี
มันไม่ได้ทำอะไรไงก็เลย
สนุกมากเลย สนุกมากเลยครับ ผมได้ช่วย พี่ๆน้องๆโรงเรียนวัดหนองเสือครับ
อ่าโอเคคัดต่อไปเรื่องจริงไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมไม่ทำเหี้ยอะไรเลยครับ
แอคอาร์ต แอคอาร์ตเมื่อกี้เข้าบทใช่ไหมพี่
ครับ
เอารอๆเรื่องจริง
โอ้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยืนดู
โห ผมนี่ผมก็เดินแอคไปงั้นแหละ
เอาเดินแอคใช่ไหมพี่มามา นี่เลยน้องใหม่มาช้า ทำไมมาช้าครับ
ฮะ
นัดนัดกี่โมงเรานัดกันกี่โมง
โทรศัพท์แบตหมด
พี่ก็ช้าพี่แต่เรายังช้ากว่าพี่อีก
อ๋อไม่ผม
กูไอ้บอสช้าแล้วนะ
เออผมยังไอ้ชุบยังช้ากว่าอีก
ผมตั้งนาฬิกาปลุกแล้วแต่แบตโทรศัพท์หมดน่ะ
อ๋อโอเคงั้นไม่ไม่ว่ากัน
โคตรปลอมเลย
พี่ว่าผมไม่ได้อ่ะ
อ่าว่าไม่ได้แบตหมด
ต้องไปโทษโทรศัพท์ผมอ่ะ
เออต้องโทษโทรศัพท์แล้วล่ะวะพี่
ใช่
เอาโทรศัพท์มาทำโทษ
ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้เลย
เป็นไงบ้างพี่ตอนแรก วันนี้มาจิตอาสารู้สึกไงบ้างพี่
รู้สึกดีค่ะ ได้ทำบุญให้น้องๆนะคะวันนี้
บอสที่ลองนี่สัมภาษณ์คนอื่น
อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริงค่ะเรา
เรื่องจริงรู้สึกจากใจ
รู้สึกจากใจเราไม่ได้สร้างภาพใดๆทั้งสิ้น
โอเคพี่
บอส
อืมคนดีกันทั้งนั้นวันนี้
ลองที่สัมภาษณ์ให้คนอื่นบ้างดิคนอื่นบ้างดิ
คือวันนี้เราเป็นคนดี พอจบงานนี้ค่อยว่ากันใหม่ใช่ไหมพี่
คนดีครับ ค่อยกินเหล้ากันต่ออ๋อไม่ใช่
ไหนเอ้ยต้อง
นี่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 
อ๋อ
นี่นี่ชื่ออะไรชื่อ
ทำไม พี่อยากให้แนะนำ
คือคือไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือถามว่าเออว่าบรรยากาศวันนี้เป็นยังไง อะไรประมาณนี้
พี่เปิดให้หน่อยสวัสดีครับผม ครับชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อมิวค่ะ
ชื่อมิวเป็นไงบ้างครับ
ร้อน
ร้อนมากเลยพี่เขาร้อนอ่ะพี่
โอเค
เดี๋ยวผม
ร้อนก็โอเคแล้ว
นี่ต้องไปตัวเด็ด
<laughs> พอ
แค่นี้จบ <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว
จบรู้สึกเออโอเคโอเคแค่นั้นเอ้ย
ไอ้นี่ดีกว่าโอ้โหเป็นเด็กขยันมาถึงนี่ทำจริงจังเลย
โอ้ร้อนนะพี่
เป็นไงบ้างน้อง
โอ้ร้อนนี่ครับพี่
รู้สึกอิ่มบุญไหมหลังจากกระเป๋าพี่กระเด็นแล้วกล้องหาย
อ๋ออิ่มบุญครับ
อิ่มเลยใช่ไหม
อิ่มเลยครับอันนั้นพี่โดนเล่นของมากกว่าพี่
ทำไมอ่ะทำไมเราคิดว่าพี่โดนเล่นของ
เขา เขาว่าพี่ขาแว่นก็หัก
เชี่ยวันอย่างซวยเลย
อันนั้นไม่เกี่ยวกับผมเลยเนี่ยกระเป๋าก็รูดซิปอย่างดีแล้ว
เออ เออ
กระเป๋าไม่กากเกิน
แล้วกระเป๋าเราไปไหนละ
ทิ้งเลย
ทิ้งเลย
ทิ้งแล้วพี่
อืมมึงนี่ใจจริงๆ
ป้าอ่ายิ่งอยู่กับตัวเดี๋ยวก็ซวยอีกพี่
มันไม่เกี่ยวเลยเพราะทิ้งกระเป๋าขาแว่นกูก็หัก โอเค
ไม่ไม่ผมทิ้งตั้งแต่ตอนปั๊มแล้วแล้วพี่จะออกตัวมันก็หักในนั้นแล้ว
อ๋อเออว่ะจริงว่ะเอาตั้งใจทำต่อไป เป็นไงบ้างพี่ร้อนไหม
นิดหน่อยครับ
รู้สึกไงบ้างครับพี่มาครั้งนี้
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำสิ่งดีๆให้กับโรงเรียน
อืมสุดยอดเลยถ้าเราคัดคัดหลังฉากนี่จะพูดยังไงต่อเราก็
<laughs> ประมาณนี้นะครับ <laughs> ร้อนสุดๆ
<laughs> อ๋อ ร้อนสุดๆทุกคนบ่นเป็นเสียงเดียวกัน ในความร้อนอบอ้าวแต่พออยู่หน้ากล้องปั๊บทุกคนจะรู้สึกมีความสุข <laughs> แต่เรื่องจริงแล้วร้อน โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดู ตอนต่อไปแล้วกันมาครับพักกินข้าว หลังจากทาสีมา
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
หิวข้าวด้วย
หิวข้าวด้วยยืนดู มาถึงรอบบ่ายแล้วจ้ากิจกรรมรอบบ่าย
ที่มาวันนี้นะครับประมาณนั้นเนาะ ก็อาจจะขอ ร่วมสมทบทุนสักนิดสักหน่อยคนละยี่สิบสามสิบหรือว่าคนไหนมีเยอะก็อาจจะแล้วแต่แรงศรัทธาของ
กรรมรอบบ่าย ฝนเพิ่งหยุดตกไป
หลายๆคนนะครับ
โอ้ยรถ
ก็วันนี้ก็
จะเงาดีอยู่แล้ว
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับหลายๆท่าน
เสีย เลยฝนตก วันนี้เป็นวันอะไรไม่แต่เรื่องตาอ้นตาอ้นกล่าวกล่าวคำครับผม
ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศไบเกอร์คลับไทยแลนด์
ได้มีโอกาสได้ทาสีทำบุญก็เป็นฝันเนาะของเด็กๆที่อยากเป็น biker แล้วผมก็ยังอายุยี่สิบต้นๆกันเอง เราเริ่มต้นได้รถสูบเดียวอะไรอย่างนี้ก็มากับพี่ๆยกหลัง
นี่ตาอ้นตาอ้นตาอ้นออกหน้าเวทีเลยเอ้ยเอ้ยทำมือ
ทุกคน friendly มากเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ทำมือทำมือทำมือ
สวัสดีครับผมอ้นครับเอออยู่กลุ่มออสตา แล้วก็กลุ่ม ไม่สนโลกด้วย ขอขอบคุณ มีทริปบุญดีๆแบบนี้ ครับผม อะไรต่อ รู้สึก ร้อนดีฮะ ได้บุญด้วยแล้วก็สนุกดีครับ ได้มาขับรถเล่นด้วย ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงตบมือให้ทุกท่านด้วยนะครับขอเสียงตบมือครับ แล้วต่อไป ทางเลดไลน์จะมีรางวัลมาแจก สามรางวัลนะฮะแจกให้พวกเราที่มากันวันนี้นะ
คนดังคนดังครับคนดัง
เดี๋ยวผมคิดก่อนว่าจะเล่นยังไง
คนดัง
ยังไม่ได้คิดเลย
นะครับคือรางวัลใหญ่มูลค่า
ไอ้ซุปถูกรางวัลเว้ย
เอาพี่เอ จับคู่เลยก็ได้พี่อาจับคู่แล้วก็ถ่ายเลย ครับ
โอ้ถูกรางวัลเลย
อ่าครับโอเคครับขอเชิญตบมือให้ทุกท่านด้วยนะครับ โอเคครับจะให้พูดอะไรก็รู้สึกเมียน่าจะไม่ไม่อยากพูดนะ
ถูกรางวัลด้วย ถูกรางวัลเฉยไอ้เหี้ย
โอเคครับรางวัลใหญ่แจกเบาะฟรีนะครับ
น้องหนู
ฮะ
ไม่ใช่
น้องหนูครับ
ไม่ใช่ครับ
ยกดิยกมือยกมือ
ไม่ใช่ครับ
ซุป
ไม่ใช่ครับ
ยกมือดิมั้ง
ไม่ใช่ครับ
ยกแล้วยกแล้วตอบแล้ว
กอไก่กอไก่กับสบสี
กอไก่กอไก่
เอา ไม่ใช่ครับ
กอไก่ กอไก่เขาตอบ
ด้านหลังด้านหลัง
กอไก่กอไก่เขาตอบแล้วพี่
อะไรนะ
สบสีอ่ะ
งงถูกครับมาเลยครับ
สบารา ฮะ อะไร
มูลค่าสามพันบาทนะครับบอกเล้ยของใหม่นะครับไปฟรี
โอ ยได้เบาะ ได้เบาะฟรีเลย
คนนี้ใครใครมอบ
อดเลยอดเลย
เอาเอ็มออกสื่อดีกว่านะครับขอเชิญตบมือให้พี่เอ็มด้วยครับเจ้าของเรดไลน์นะฮะ เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปส่งมอบแต่ไม่ให้เงินนะถ่ายรูปเฉยๆ
นึกไม่ออกไอ้ที่พี่บอกมาไม่ถูกเลย
ไอซุปได้แล้วครับล้างรถ
ล้างรถฟรี
<laughs>
ว่าทำเบาะทั้งบนทั้งล่างได้เลย
ครับก็เดี๋ยวติดต่อไปทางพี่นะติดต่อไปทางพี่จะทำบอกรุ่นไหนโอเคครับขอเชิญตบมือทุกท่านเลยครับ
ล้างรถมันราคาเท่าไหร่วะ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะขอมอบเป็นเอ่อเป็นเป็นเงินสมทบ
ไม่รู้เหมือนกันล้างรถราคาเท่าไหร่
มันคุ้มค่าน้ำมันไปไหมวะ
ให้ทางโรงเรียนนะครับ
ไม่รู้
ในของแต่ละโซนนะครับ
ประมาณสองสามร้อย
ก็
ใช่ไหมมันล้างทั่วล้างทุกอย่างเลยใช่ไหมในเครื่องอะไรเงี้ย
ฝั่งทูมีใช่ไหม อ่าก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เออน่าจะล้างหมดเลย
น่าจะอย่างนั้นอ่ะ
มาข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งเลดไลน์นะครับพี่เอครับ
โอ้โหไม่ได้คอม เอส พันอ่ะลองคอมอ่ะคอมกันทุกคนเลยอ่ะ
รอไหม
หล่อมากดูจากในกล้องแล้วหล่อสุด
ขายต่อไหมวันนี้เลยตอนนี้เลย ขายต่อไหมตอนนี้เลยวันนี้เลย มัดจำไปก่อนสองร้อย
ๆเอามอนคอมดิอยากดู
อ่าแหละเออผมก็อยากดูเห็น เป็นไงพี่
กางเกงอะไร
ถ่ายให้ผมดูหน่อยพี่
อ่าอ่าถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เย้ไอมอนทำล้มอีกทีฮาเลย
ไม่ล้มไม่ล้ม แต่อันนี้รู้สึกเบากว่าอาวันพี่อะ
ถ้าถ้าล้มอาจจะเลือกฝั่งไหนฝั่งนี้ว่าฝั่งนี้
อ๋อ เป็นไปไม่ได้ถ้ามึงรู้สึกเบากว่า
แซลมอน
เป็นไปไม่ได้
ถ้าจะให้ล้มอ่ะ
เพราะเอสพันก็หนัก
<laughs>
เลือกฝั่งไหน
อืม
เอ็กพีเบากว่า
ลองอยู่เข็นนิดนึง
ถ้าจะให้ล้มอ่ะลงฝั่งนี้ดีกว่า
เออ
อ่านี่ลองคล่อมดูก็ได้เอาดิ เนี่ยเข้าไปลองคล่อมไปฟังดู
เอาเลยพี่เอาเลยมา
เอาเลยไหนๆก็
อ่าอ่า
มาเจอกันแล้ว
ไหนพี่ตอนผมเข้าอยากเห็นตัวเอง
ไป สำหรับกิจกรรมวันนี้ ก็ได้จบลงแล้วครับผม เดี๋ยวแยกย้ายกลับบ้านกัน ไป เดี๋ยวรอซุปออกก่อนติดกระจก เริ่มเคลื่อนขบวนออกแล้ว เนี่ยแหละความมันความบันเทิงขากลับ คอยดูสิมางานบุญเดี๋ยวดูขากลับนะ โอ้ยนินจาสามร้อย อือหือวันนี้เยอะมากครับเป็นทริปที่ ค่อนข้างจะ ทุกอย่างกลางๆ สนุกกลางน่าเบื่อนิดนึง ความเหนื่อยกลางๆก็โดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับเป็นทริปที่ ผ่านนะผมว่าสนุกดีมากันเยอะแบบนี้แต่ว่าก็ไม่ได้น่าเบื่อนะเขามีช่วงแบบว่าใครจะไปก่อนก็ไปแล้วก็จะมีพวกรู้ทางปิดท้ายอีกทีหนึ่งคนที่ขับช้าก็จะไปกับ คนผู้รู้ทางที่ขับรอเขารอกันจริงๆนะแต่พวกที่ขับเร็วก็ขับเร็วไปก่อน คือไม่ทิ้งกันเอาง่ายๆ ปะ ตาอ้นนำทางกลับแล้ว นี่เป็นไงเด็กๆนักเรียนที่นี่มา bye bye กลับคุณครูโอ้ขอบคุณครับครับผม bye bye ครับ ต้อนรับอย่างอบอุ่นอิ่มเอมบุญ เมื่อเช้านี่แบบโอ้โหเศร้าเลย โอ้เสียใจจริง กล้องทั้งชุดอะครับคือมีทุกอย่างเลยอะ หล่นหายไปกับตาโอ้เซ็งเลยเซ็งเป็ดเลย เซ็งแบบ เป็ดร้องไห้อะ เศร้า ไม่ได้เศร้าธรรมดานะโคตรเศร้าเลยแต่ตอนขากลับก็รู้สึกอ่ะโอเคเรามาทำบุญ อะไรที่มันเสียก็ปล่อยปล่อยมันไป โอ้โหโยกกันใหญ่เลย อือหือ โยกกันสนุกเลยทริปนี้ถือว่าผ่านเลยครับ แล้วเขาค่อนข้างดูแลทั่วถึงนะผมว่า อาหารการกินน้ำ ขนมมาไม่ขาดสายเลยคือเขาทำมา ดีอ่ะไม่มีข้อบกพร่องเลย แบ่งหน้าที่กันดีชัดเจนมากว่าเออมาถึงควรทำอะไรแบ่งหน้าที่กันโอ้โหแบบมันไม่ดูนี่เยอะนะปกติผมไปเนี่ยเยอะแล้วก็จะ ดูวุ่นวายดูแบบสเปะสปะแต่นี่คือแบบผ่านเลยถือว่าโอเคเลย เต็มสิบผมให้สิบ เป็นการจัดวางมาตรฐานคนเยอะแบบได้มีระเบียบวินัยมาก คืออ่ะผ่านอ่ะคนเยอะๆอย่างนี้ดูแลยากนะบอกตรงๆเลย คือถ้าเกิด ไม่ถึงจริงๆเนี่ยคือจะขาดเหลืออะไรเยอะเลยอย่างเช่นน้ำเปล่าเงี้ยหมด ข้าวไม่พอเงี้ยแต่นี่เหลือเฟือเลยแบบมาเหลือๆเลยอ่ะ สนุกเลยทั่วถึงอิ่มเอมน้ำดื่มมีไม่ขาดสายเลยไม่มีคำว่าอุ้ยหิวน้ำอะไรอย่างนี้เลย ถือว่าผ่าน เป็นจิตอาสาที่แบบ ที่ไปมาแล้วประทับใจเลยถือว่าประทับใจมาก เอ๊ะไหนว่าพวกเรา อ่าตามมาแล้ว โอเค เห็นน้องซุปละ อือหือ แดดนี่ร้อนได้ใจเลยครับ มาเมื่อเช้ายังไม่ค่อยมีรถอยู่เลย โอ้โหรอบมีรถเยอะแล้วเว้ย รถบรรทุกเยอะ พี่อ้นอยู่ไหนเนี่ยพี่อ้น อ๋อหาตัวยากจัง เอ๊ะแกไปไหนแล้วเนี่ย พี่อ้น โอ้ยเฮียเมื่อกี้ตกหลุมเฮียเจ็บเลยโอ้จุกไข่เฮียไข่แตก โอ้ โอ้ อือหือ ก็เสียสปอร์ตเลยโชคมั่งโคตรแข็งเลยอย่างกับม้าพยศ ตกหลุมทีมั่งอย่างกระเด้งตูดออกจากรถเลย พี่อ้นเอ้ยพี่อ้นหายว่ะ อ๋อเจอตัวที อืม มันหล่อจริงๆเลย โอ้ยโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ BOSS STYLE Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ